มันตรงกับที่ทุกคนพูดหมดเลยอะ
อืม
มันคือแค่หนูไม่มั่นใจเท่านั้นเพราะว่า เพราะว่าคนอื่นที่พูดอะเขาก็แบบเป็นในลักษณะเหมือนหมอดูหรือดูจากไพ่หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออ
ซึ่งเขาไม่ได้มีญาณที่แบบชัดเจนขนาดนี้แม่นึกออกไหมคะ
เออ
หนูถึงต้องการหา หาคนที่จะมายืนยันว่า เฮ้ยมันมีจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็ไม่ได้คนดีหนูก็เอาหมดอะกินหลงกินเหล้าเข้าผับที่ผ่านมาแต่เพิ่งจะมาเหมือนมันมีจุดหักเหที่ทำให้เราอะมาอยู่จุดนี้
อืม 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 อืม
หนูก็เลย อยากรู้ว่าหลายๆอย่างอะค่ะแบบสิ่งที่หนูไม่สามารถจะมองเห็นได้เองอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งหมดที่แม่พูด
เหรออืม เชื่อหรือยัง <laughs> เออ
ไม่มีขาดสักองค์
อืม ใช่ไหม เหรอ ครบหมดเลย อืม สาธุนะลูก แล้วก็ให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราบูชาได้ถูกต้องแล้ว แล้วก็ อ่าให้ปฏิบัติบูชาตามที่แม่บอก ตามที่อาจารย์แม่บอกไป แล้วหนูจะเสริมส่งตัวเอง แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ มีพลังในตัวเองที่จะถ่ายทอดให้กับผู้อื่น และเมื่อเราได้ปฏิบัติและญาณในเราจะชัดขึ้น เราจะเสริมพลังในตัวเองได้มากขึ้น และเดี๋ยววันนี้อาจารย์แม่จะเสริมพลังให้นะ ดูซิว่าเราจะรับพลังได้แค่ไหนนะลูกนะ ในช่วงช่วงเวลาที่สนทนากันตรงนี้